พระปรีชา เป็นพระรูปใหม่ในวัดเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ริมเขตชนบทเงียบสงบ วันหนึ่งขณะที่เขากำลังทำวัดเช้าอยู่นั้น มีชายแปลกหน้ารูปร่างสูงผอม ใส่เสื้อผ้าหลวมๆและใบหน้าซีดเซียว เดินเข้ามายังวัดโดยไม่พูดจาอะไรมากนัก ท่าทางของชายผู้นั้นมีบางอย่างผิดปกติ ไม่เหมือนคนทั่วไปที่เคยเห็น พระปรีชาและพระลูกวัดคนอื่นต่างจับตาดูอย่างระมัดระวัง ชายแปลกหน้าคนนั้นถือถุงผ้าผืนหนึ่งมา บอกว่าอยากจะถวายจีวรแก่พระสงฆ์ที่นี่ เพื่อเป็นบุญกุศลและขอให้พระช่วยนำไปใช้ต่อ เมื่อพระปรีชาเดินเข้ามารับผืนจีวรนั้นมาในมือ เขาก็รู้สึกเย็นวาบ และมีความรู้สึกแปลกประหลาด เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในเนื้อผ้า แม้ว่าภายนอกจะดูเหมือนผ้าธรรมดาที่ถูกเย็บอย่างปราณีต ชายแปลกหน้าคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาและลึกลับว่า จีวรผืนนี้ผ่านพิธีกรรมเก่าแก่ มีพลังและคำสาปแฝงอยู่ในนั้น หากสวมใส่ด้วยใจที่บริสุทธิ์จะนำความสงบ แต่หากใจไม่แข็งพอ อาจจะพาให้หลงทำ